มีแปลกๆ เจอช้อนทองคำขึ้นมาทำไงเนี่ย อุ้ยพี่รู้ชิบหายแล้ว ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็ขออนุญาตขายดิสตัวเองก่อนเลยนะครับ ใครหาเพื่อนคุยหรือหาเพื่อนเล่นเกมอยู่นะครับ ดิส SHONiN ต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ ล่างคำอธิบายนี้ใครอยากเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดรับยศกันด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาฟาร์มในเกม Arena Breakout นะครับ โดยการใช้เซตหนูนะครับ พยายามออกไปยังไงก็ได้ให้รวยที่สุดนะครับ สูตรของผมก็จะมีแค่ฟาร์มวนไปวนมานะครับทุกคน ไปคอกม้าแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ไป hotel นะครับ
โอ้ยโอ้ย
ใครยิงอ่ะ
มันรัวเกินไปครับผมจะได้ทีละเม็ด
อืม อืม ไม่มีอะไรเลยฮะ พอเราฟาร์มเสร็จนะครับ เราก็ได้วิ่งมาคอกม้ากันนะ แล้วก็เหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างบนสองคนนะครับ
กว่าจะจบชั้นเนี่ย
ไม่รู้ มีคนอยู่ข้างบนผมอะเต็มเลยอะ
ครับ
เติมกระสุนอยู่นะ ตายหนึ่ง
สวยครับ
มีอีกอะ
กำลังไปด้วยความเร็วต่ำ
ไม่บวกแล้วกันนะ ปั๊มยาก่อน อยู่บนคอกม้า เพิ่งฟาร์มเสร็จ
โอ้ย
ไม่รู้มีเนตมีอะไรไหมล่ะ
ไม่มีเลยครับ
เรียบร้อย ตายหมด
โอ้ยผมโดนบอดซ้ำ
อ้าวใช่เหรอ เอ้าพี่โรตายทำไมเนี่ย
<laughs> ตายบอด
จริงปะเนี่ย
บอดแม่นเกิน
เนี่ยบ้านะ พี่จะตายบอทเลยเหรอ
ใช่โอ้ตายบอดเลย
แบบไม่ใช่คนนะนะ จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ขนครับบอดบอดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่นะ
คุณรันทดอ่ะ
พอเรากำจัดศัตรูไปเสร็จนะครับ ผมก็ได้มาเปิดบ้านของคอกม้านะครับ ส่วนของข้างในนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ แม่งมีแต่ขี้ เฮ้ย เฮ้ย มันค้นไปแล้ว แต่ยังไม่เปิดอันนี้ หวาน โอ้โห ไม่มีลุ้นเลยน้อง ขอลุ้นๆหน่อยไม่ได้เลย พอฟาร์มเสร็จสามที่นะครับ ผมก็ได้มาออกโดยใช้ตังค์หมื่นห้านะครับ มา เอาไปแค่นี้แหละ เปิดแรงหน่อยอะ ไปพี่โรพร้อมลั่น มา แผนในหัวว่าไงพี่โร
วิ่งต่อไปวิ่งวิ่งวิ่งต่อไป
นั่นแหละ ไม่ตายบอทก็พอแล้ว
<laughs>
ก็ส่วนตานี้นะครับ เราก็ได้ฟาร์มวนเหมือนเดิมนะครับ สามที่สี่ที่ แล้วก็ออกเหมือนเดิมนะครับ ตานี้ไม่มีอะไร มีแต่ขี้ อันนี้ก็คง โอ้ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ อุ้ย เสียงบอทน่ากลัวใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยคุณบอสคุณบอสคุณบอสโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม เออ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 โอ้เหี้ยขี้ บอทมันยิงกันเองทำไมวะ ไหนดูดิมึงเอาปืนอะไรยิงกันเอง
ไม่รู้
ลูกซองมาเปลี่ยนเลย ส่วนตานี้นะครับ เราก็ได้ออกไปที่ สี่แสนนะครับ ตานี้ไม่มีอะไรนะครับ ขี้เหมือนเดิม ว่าจะไปเอาจากตาหน้านะครับ ตาหน้าไม่มีอะไรเลยนะทุกคนก็บามวนๆไปนะครับ ก็เจอคนบ้าง เจอของดีบ้างนะครับ ก็ออกไปที่ หกแสนนะครับ ตานี้ก็ดีอยู่ อืม ตานี้แหละเป็นของเราแน่ ไป <laughs> Let's go
หน้าผมเลยอะ
เสริมกล้าม ปุ๊บ เน้นฟาร์มนะ เน้นฟาร์ม ไม่ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่รู้ตายแล้วเหรอ
ยังครับยัง ตายหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วพี่โรเฮ้ย
ตายสอง
เวอร์ ปืนอะไรอ่ะ
เทศกาครับ
โอ้ย พี่โรนะเจตกา อุ้ย ไกลขนาดนี้เลยเหรอ
จะ
เข้าหัวเข้าหน้าด้วย อุ้ย เอาดี โอ้ ทำไมเซตมันดูโลนๆนะพี่โรแปลกๆ ผมว่า
บอท
เหรอ นี่บอทคนเหรอ
บอท
แน่ใจเหรอพี่กิโล
ได้บอท
พี่โรเดี๋ยวดูบอทกันมันยิงไหนเอ้ย บอทตายแล้วนี่ว่า เอาไงพี่โร
ตัวผมรีเซ็ตตัวอยู่
อยู่ตรงกลางเนี่ย เอาเลยไหม เฮ้ย มันยิงกับใครวะ อยากรู้อ่ะ สารแน่หน่อยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายเหี้ยละ พี่โลเลือดมันเหลือหนึ่ง
เดี๋ยวผมกำลังไปผมกำลังใส่กระสุนปืนอยู่
เฮ้ยรู้สึกผมหมดหมดทุกอย่างแล้วแป๊บนึง
มาแล้วพระเอกมาแล้วอ้าวจบแล้ว
ตายหมดหมด เชี่ยเกือบตาย
ผมฉีกไปนู่นเลย
ปืนอะไรอ่ะอ๋อมันใช้กระสุนหนึ่งแน่เลยยิงผมอ่ะ ยังโง่เป็นไงอ่ะ น่าจะบอทละมั้ง ยิงโง่ไม่รู้อ่ะตีบอทไปก่อนแต่มันมาสองคนนะ
กึ๊บเลย
บอกมันหยุดให้ทำสักทีดิ
แล้วผมแม่งชอบทำนี่ไง
ทำบ่อยจังเลย เหมือนมีคนอยู่กับผมเลยอ่ะมันยิงกัน เปิดเอาของกันดีกว่า เนี่ย อะไรวะบอทเหรอ งงวะ มีแปลกๆ เจอช้อนทองคำขึ้นมาทำไงเนี่ยอุ้ยพี่รู้ชิบหายแล้ว
อะไรครับ
ไอ้เหี้ย สี่ล้านแตกพี่จะโลมาช่วยด่วนเลย
อ่ะ
ชิบหายแล้ว
อ่ะซีดีเหรอ
ไม่ใช่กล่องนิรภัยไวรัสอะชิบหายแล้วแล้วคนอยู่กับกูอีกโอ้โห
กำลังไป อย่าตายนะคุณว่าอย่าตายห้ามตาย
พี่โลกลัวเลยเป็นโรคแพนิคเลยเฮีย ชิบหายแล้ว safe ไม่พอด้วยเฮียแล้วอันใหญ่มากพี่โล พี่โลช่วยด้วย
กำลังไปรับผมกำลังไปรับรอผมแป๊บนึง
ช่วยด้วย
panic เข้าแล้วตอนเนี้ย panic เข้าเดือดๆเลย
อุ้ยกุญแจห้องนอนหลักอีกอันนึง what the fuck ได้ไงวะ มันยิงอะไรวะเฮียหยุดยิงดี จากตอนแรกเป็นคนกล้าบวกกล้าเข้ากูแพนิคเลยทีนี้
เออ
พี่โรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้เซฟสีเขียวมันอยู่ตรงไหนนะ อยู่หน้าบ้าน
มันใส่ไม่พอไม่ใช่เหรอ
พอพอพอ มันมันมันสามคูณสามจริงแล้วเอ้ยสองสองคูณสามเฮ้ยใช่ปะวะเฮียอะไรเนี่ยสามคูณสองเออ พี่โรผมจำไม่ได้ว่าบ้านพักมันมีตู้เขียวเปล่าวะโอ้อยู่นี่ไงตู้เขียวอยู่นี่เจอละ
คนบอสคุณบอสคนใต้คนคนใต้คนใต้คุณบอส
สวย ผมฝากก่อนได้ไหม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เรียบร้อยอ่ะอู้ยอ่ะ ฝากแล้วพี่โลสวยสี่ล้านห้าแตกโอ้ เออเปิดมาเมื่อกี้ โอ้โห ขนลุกขนลุก ขออีกสักอันไปเฮ้ยเหมือนจะได้อีกนะเนี่ยเอาได้อีกเฮ้ย
โอ้ยดวงดีเกินดวงดีเกิน
ได้จานดาวเทียมมาพี่โลเอาไหม แปดหมื่นห้า โอ้ยาหมดแล้ววะ มา หาที่เซฟก่อนแล้วกันพี่โลเอาไปเลยผมให้เลย ตอนนี้กำไรแล้วลูกปากโอ้ยมันเปิด นี่ไปแล้วมันเปิดห้องไปแล้วพี่แล้ว พวกขี้รีบขี้รูด
<laughs> โอ้คีริวคีริว
เอ้าแตกอีกเฮ้ยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
เอาแล้วมือโปรมือโปร
ตอนนี้เป็นไรอ่ะฮัลโหลเฮ้ย เครื่องบีบไอไอไอออนิกอะไรเนี่ยสองแสนเนี่ยเอ้ย ใช่ปะเนี่ย
โอ้ยหกช่อง
แตกรัวๆเลยฮัลโหลเฮ้ยตอนนี้ลั่นนะครับท่านผู้ชม อิจฉาตาล่อนกันใหญ่อิจฉาตาล่อนกันใหญ่ <laughs> เฮ้ยคลิปนี้ลั่นนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหายาก่อนตอนเนี้ยตายโหง
เอ๊ะคนเหรอ
ตอนนี้พี่ชิโร่เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับผมก็ได้รีบวิ่งไปหาพี่ชิโร่เลยนะเพราะว่าพี่ชิโร่เขาตะโกนบอกว่าน่าจะมีเซตสี่นะฮะ
หน้าหลังเลย
เนี่ยๆผมช่วยอยู่ไกลๆอาจจะได้
เนี่ยมันอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ออกมาได้ไหมพี่ชิโร่ออกมาทางตู้แดงเนี่ย
อุ้ย
ผมอยู่ตรงเนี้ยออกมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยพี่ชิโร่มันปาระเบิดมาใกล้ พี่ชิโร่ออกมาเร็วเร็วเร็ว ตีใหญ่นะเนี่ยพี่ชิโร่ตีสี่นะเฮ้ยเซตสี่นะเนี่ย พี่ชิโร่ออกมา
ทำการใหญ่จะต้องนิ่งครับ ล้มหนึ่ง เซตสี่ล้มเซตสี่ล้ม
โอ้ยบอทมึงเป็นโรคอะไรนักหนาวะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ยตายหนึ่งตัวครับอ้าวเดินระเบิดล้มเลย
พี่จะล้มล้มเหรอ
ใช่ครับ
ตายปะวะ
บอสมันหนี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  อีกตัวหนึ่งหนียิงซ้ำผมแล้วหนีเลย
เฮ้ยพี่จะรู้ไอ้เหี้ยมันไม่ตายวะ
เจ็บนะเจ็บนะไอ้ตัวนี้เจ็บไอ้ตัวนี้เจ็บอยู่ ยิงไปเยอะอยู่ครับ ยิงบอท น่ะคุณบอสมันร้องอยู่คุณบอสไปเลย ข้างหน้าเจอครับ ตัวใหญ่มาก
มันวิ่งหนีอะนั่นไง อุ้ยโอ้ไม่ไหวโอ้
อุ้ยคุณบอสอุ้ย คุณบอสได้จะวิ่งไปก่อนนะ
เออมันออกมาก่อนนะดิ หวาน ดูก่อนนี่ท่านผู้ชมโว้ยโว้ยว้าดิวะเนี่ยนี่ของแดงสองชิ้นแล้วจริงๆมีสิงโตอีกชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าขายทิ้งไปละกินไปละ
เออ
อันนี้เก็บไว้เป็นบารมีนี่เก็บไว้เอ้ยมาดิวะ